สวัสดีคุณผู้ฟังกันทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man The Strongest นะครับ ก็วันนี้เรามีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะ นี่ก็คือตัวอาชูล่าคาบูโตะนะครับ แต่จะอยู่ในโหมด Carnage เป็นตัวละคร SSR บวกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ใน SR ก็คือ นี่ Dead Gatling นั่นเองนะครับ เสียดายอยู่เหมือนกันนะที่ไป USR เพราะว่าผมอยากให้ USSR มากเลย <laughs> โอเค ตัวละครของมันก็จะเป็นตัวสายอุปกรณ์เนอะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปสรุปอีกทีให้กันละกัน โอเค มากันที่อาชูล่าคาบูโตะกันนะครับ ก็จากที่เห็นเนอะมันจะอยู่สายต่อสู้ฝั่งปีศาจนะครับ ก็จะมี 4 skill เหมือนกับ SSR ตัวอื่นเลยอ่ะ SSR บวกตัวอื่นเลยนะครับ stat ของมันก็จะคล้ายๆกันเลยนี่เห็นไหมต่างกันตรงที่ speed แค่นั้นเองนะ ดูเหมือนอาชูราคาบูโตะจะ speed ต่ำที่สุดเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น perk ของอาชูราคาบูโตะนะครับ SSR บวกก็นี่มีตัวนี้ตัวดั้งเดิมแล้วก็อีก 2 อันเหมือนกันเหมือนรอบที่แล้วเนอะ ก็อัปเกรด 1 ขั้น 1 ดาวนะ ส่วน 2 อันหลังก็อัปเกรด 4 ดาวนะครับ ก็เท่าที่ผมดูนะ มันจะมีตัวอันนี้ด้วยยุงแดงอัปเดต perk ของอาชูล่าคาบูโตะเข้ามานี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง ยังเช็คไม่หมดนะว่าอาจจะมีตัวอื่นด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้วัคซีนแมนไม่มีเนอะแล้วจีนอสมีไหมจีนอสก็ไม่มีใช่ไม่มี โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อแล้วก็อีกอันนึง อุ๊ยอีกแล้วโอ้ โอเค แล้วก็ตัว SR นะครับ ตัว Dead Gatling ตัวนี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ยปกติเวลาเรากดตรงนี้เนอะมันจะบอกไว้ว่าเราสามารถหาจากตรงไหนได้บ้างเนอะเนี่ยเรากดเข้ามาตรงนี้มันก็ไปโผล่อันนี้ด้วย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่ เข้ามาแล้ว เนี่ยมันจะอยู่ในโหมด Extreme Training นะครับนี่ พอดีเซิร์ฟจีนน่าจะคนเยอะมั้งผมไม่แน่ใจ <laughs> เข้ายากมากเลย โอเค คราวนี้เรามากันที่ skill ที่ผมลองเอามาแปลดูคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะผิดพลาดไปบ้างนะ ยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยถ้าเกิดว่าแปลแล้วมันผิดนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีก็ตอนนู่นเลยสิงหาเลยแล้วกันนะครับ skill เนี่ยผมไฮไลท์ไว้ 2 สีนะครับ ก็คือสีขาวที่ผมคิดว่าผมน่าจะแปลมาชัวร์แล้ว แล้วก็สีเหลืองนะคืออันที่ผมยังไม่แน่ใจนะครับ อันดับแรก skill แรกเลยนะก็คือข้างบนเลยเป็น basic skill นะครับ ก็คือจะโจมตีใส่เป้าหมายเนี่ย เป้าหมายเดียว 5 ครั้ง สร้างความเสียหายคือจะเป็น 25% ของพลังชีวิตสูงสุดเลยนะ ก็ถ้าให้เทียบกับ Genos SSR ที่เรามีอยู่ก็ Genos คงเทียบไม่ติดเลยนะ <laughs> ถ้าเกิดไม่อัปเกรด แต่ว่านั่นแหละมันคงเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันคนละ meta กันถูกไหม แต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะสำหรับ Basic Skill อันนี้นะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ Ultimate Skill อันนี้เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายคล้ายๆอันแรกเลย แต่ว่าจะสร้างความเสียหาย 30% ของพลังชีวิตสูงสุดเลยนะครับ ต่อศัตรู1ตัวเป็น combo 3 ครั้ง แต่ว่า basic เนี่ยมัน 5 ครั้งเนอะ ทีนี้อันที่2เนี่ยคือหลังจากปล่อยพลังไปแล้วก็จะได้รับสถานะ Stun Chase อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมแปลถูกไหม แต่น่าจะเป็นสถานะใหม่ ก็อารมณ์ประมาณเหมือนคล้ายๆไล่โจมตีมั้งนะ ก็จะเป็นการคือพอศัตรูเนี่ยมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาปุ๊บอาชูล่าคาบูโตะก็จะทำการไล่โจมตีอีกฝ่ายที่เพิ่งเคลื่อนไหวไปด้วย Ultimate Skill เลย <laughs> 2 ครั้งต่อ 1 รอบนะครับ โดยที่ไม่เสียลูกแก้วพลังงานเลยแม้แต่ลูกเดียวนะ อันนี้ถ้าผมแปลมาไม่ผิดมันน่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งไล่โจมตีด้วย Ultimate Skill นี่ โอ้โห Basic Skill ว่าโหดแล้วนะ มาเจอ Ultimate โหดกว่านะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ถ้าผมแปลไม่ผิดเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงตอนสิงหาเลยเนาะ ส่วนอันที่3เนี่ยคือเมื่อถูกโจมตีหรือว่าถ้าตายด้วยเนี่ย ก็จะสะท้อนความเสียหายที่ได้รับใส่ศัตรู 60% เลย ทีนี้ใส่ทั้งทีมหรือว่าใส่ตัวเดียวเนี่ยผมว่าน่าจะใส่ทั้งทีมนะ เพราะว่าตัวดั้งเดิมมันใส่ทั้งทีมถูกไหม แต่ว่ามันสะท้อนค่อนข้างโหดเลยนะ เพราะว่าตัวดั้งเดิมเนี่ยมันสะท้อน ตัวละครตั้งต้นที่ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยเนี่ยมันสะท้อนความเสียหายไป 20% เนอะแต่อันนี้เนี่ยมันสะท้อนที 60% เลย แถมสะท้อนตอนที่ตายได้ด้วยเหมือนกันในขณะที่ตัวตั้งต้นนี่คือต้องถูกโจมตีแต่ว่าต้องไม่ตายนะ คือเอาเป็นว่าตั้งแต่ basic ยัน passive นี่คือโหดทั้ง 3 อันเลยนะครับ ก็สมกับเป็น SSR บวกแหละ ทีนี้เรามาว่ากันที่ความสามารถที่ 4 อันสุดท้ายบ้างเป็นความสามารถแบบปลุกตื่นแล้วนะ คือเมื่อเริ่มเกมเนี่ย อันดับแรกเลยจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้กับตัวเองเลย 25% แบบถาวรนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ที่จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดเป็น 4 เท่านะ ก็จะคล้ายๆกับความสามารถของคอเกโลเกโลนะครับ คือเป็นการเพิ่มเลือด 4 เท่า แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการ boost effect ของเอฟเฟกต์อีกทีหนึ่งนะ ก็คือว่าเอฟเฟกต์ของเกโลเกโลคอเกโลเกโลเนี่ยมันเพิ่มเลือด 4 เท่าแล้ว แล้วก็ตัวนี้ของอาชูราคาบุโตะก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ของเกโลเกโลให้บวกเพิ่มอีก 4 เท่าอีกทีหนึ่งนะ ก็น่าจะเป็น4คูณ4คือ 16 เท่าหรือเปล่า หรือว่าแค่ 8 เท่านี่แหละ น่าจะ 8 เท่านะครับ พอถ้าเกิด 16 นี่ก็ <laughs> มันจะ OP เกินไปหน่อยนะ <laughs> แล้วก็อันสุดท้าย อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ คือที่ Google แปลมาเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ฟื้นฟูพลังชีวิต 50% ของค่าพลังชีวิตสูงสุด คืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มตอนเริ่มเกม หรือว่าถ้าใช้ skill ฟื้นฟูพลังชีวิตไปแล้ว มันก็จะเพิ่มพลังชีวิตด้วย อันนี้ไม่แน่ใจนะ ระหว่าง 2 อันนี้ แล้วก็ทีนี้เนี่ยไอเอฟเฟกต์ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย อันนี้ยังบอกไม่ได้นะว่าเพิ่มเฉพาะเอฟเฟกต์ที่คาบูโตะตัวเดียวได้รับ หรือว่าเพิ่มให้กับทั้งทีมเลยนะ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งตอนที่มันออกมาแล้วนะ ในเดือนสิงหานี้นะครับ สรุปโดยรวมของ skill ของอาชูราคาบูโตะเนี่ย โดยรวมเหมือนเป็นตัวที่ถูกปั้นมาเพื่อ boost ค่าพลังชีวิตโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ดังนั้นเนี่ยคือเอาไปเล่นปั้นกับเกโลกิโลได้แน่ๆ ก็ทั้งมีเกโลกิโลแล้วก็เผลอๆเอาไปใส่กับ Genos SSR แล้วก็ Watchdog Man ทั้ง2ตัวนี้ที่มีอยู่ในบ้านเราตอนนี้ได้เลยนะ <laughs> ไม่แน่ว่าอาจจะกลับมาทั้งคู่เนี่ยอาจจะกลับมา god อีกทีเลยก็ได้นะครับ <laughs> แต่ผมคิดว่าบางทีเดี๋ยวมันอาจจะต้องมี nerf กันบ้างแหละ <laughs> เพราะว่ามันเพิ่มเยอะเหลือเกิน แล้วก็ ถ้ามันไม่ nerf เนี่ยเป็นไปได้นะว่าถ้าผมสันนิษฐานไม่ผิด คอกิโลกิโลเนี่ยอาจจะต้องอยู่กันยาวๆเลยเผลอๆอาจจะมีคอกิโลกิโลอันเดียว <laughs> ก็ได้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่กรณีของโบลอส SSR แหละที่มันบวกเลือดแบบบวกเลือดเยอะเลยของไอตัวกิกี้แล้วก็มาตัวนี้อีกก็คือเกี่ยวข้องกับตัวเลือดอีกแล้วนะครับ บางที ฝั่ง Developer อาจจะไม่รู้จะเอาตัวไหนมาเป็นคอก็ได้นะ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ SEA ในบ้านเราหรือที่เราจะชอบเรียกกันว่าเซิร์ฟไทยนะครับ ตอนนี้ก็เดือนสิงหาก็จะมีน้องทัดจังร่าง2เข้ามากันแล้วนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีตั๋วพอหรือว่าเกือบจะพอผมแนะนำว่าให้พยายามเปิดหาให้ได้นะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็น meta ที่อยู่ยาวๆได้เกือบปีเลยแหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครใหม่อย่างคาบูโตะ SSR บวกนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อาจจะเป็นทำเป็น Deck Gatling โดยเฉพาะเจาะจงเลยก็ได้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ